ก็ซูมก็ก็ตัดออกดิ
ไม่เป็นไรหรอก
ซูมดิ
อ๋อ
แหมไม่ได้เป็นณเดชน์ซะหน่อย
จบเรื่องนี้แล้วจะรู้ได้ไงว่า
เอาไปโฆษณาเลย
แต่ไว้ออกมาแล้วสนุกอ่ะตลก ตัวฮาเลยอ่ะ
พี่เอนั่งจิกอยู่นั่นแหละเอาไว้ออกที่จิก
นั่งแขน
เออนั่งใกล้เอ
นี่
ทีอ่ะ
นั่งกับพี่อ้อยสองคนอ่ะเขย่าแค่นี้นะ
นั่งทำอะไรเรานั่งรอบอยออกอย่างเดียว
เดี๋ยวดูเนี่ยตอนล่าที่เราปิดลงดูกันเองนะคนมันชี้ไปกัน ปากแม่
เขินไหมอะตอนดูอะ เขินป่ะตอนดู
นิดนึงนิดนึง
น่าจะออกเยอะกว่านี้หน่อย
เอาตังค์นะ
ที่ที่เราไปนั่งเฝ้าก็ไม่มีรถถ่ายกันเลยกันอ่ะ ถ่ายน่ารักด้วยอ่ะ
ถ่ายถ่าย